หว่านแหห้วย กระติบครับพี่น้อง เขื่อนห้วยหลวงครับ รุ่น ปลาโดดครับ ปลาบืนขึ้นน้ำเล่นน้ำครับว่านแห นี่แหละครับบรรยากาศ ครับมีอยู่ 3แหครับฝั่งนี้มีอยู่แหหนึ่ง ฝั่งพุ่นอีก2ครับพี่น้อง กำลังไหลขึ้นมาพี่น้องกำลังไหลขึ้นมา โอ้โอ้โอ้เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ3 2 1จวดอึ๊บอึ๊บ ดึงไว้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 ครับดึงไว้ครับ เอาหลายอู้หลายอยู่พี่น้อง เอาหลายคือเก่านั่นแหละครับ โอ้เอาคนละครับโอ้ เออ เอาดีครับผม
ไป
20 บาท 20 บาทเป็นเศร้าอยู่เศร้า 30นี่ครับพี่น้อง
ที่
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ไหม อ๋อ อุ้ย อุ้ยเต็ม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  โดนเต็มเต็มจังหวะนี้ อายะครับโอ้ อายะอายะ อึบโอ้ย เต็มเข้าครับผม
ไปหา
ยอดเลย